พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป หก วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
อาหารและพลังงานที่เหมาะสมกับเพศและวัย การบริโภคอาหารอย่างมีสัดส่วน นักเรียนครับ เราควรรับประทานอาหารในแต่ละมื้อให้ครบทั้งห้าหมู่ เพื่อให้ได้สารอาหารครบทั้งหกประเภท เพื่อการกินดีมีสุข และควรรับประทานอาหารอย่างเพียงพอ เพื่อให้ได้รับปริมาณและคุณค่าของอาหารที่เพียงพอกับความต้องการของร่างกายนะครับ และมีสัดส่วนที่พอเหมาะกับเพศและวัย เพราะถ้าเราได้รับสารอาหารไม่เพียงพอ ก็จะทำให้ร่างกายขาดสารอาหารบางประเภท ร่างกายอ่อนแอ และไม่เจริญเติบโตเท่าที่ควรนะครับ แต่ถ้าเราได้รับสารอาหารมากเกินไป จะทำให้ร่างกายเกิดภาวะโรคอ้วนได้นะครับ และนี่คือตารางพลังงานในอาหารจานเดียวบางชนิดในปริมาณต่างๆนะครับ และนี่คือตารางพลังงานในผลไม้บางชนิดในปริมาณ หนึ่งร้อย กรัม และนี่คือตารางพลังงานในเครื่องดื่มบางชนิดในปริมาณต่างๆนะครับ นักเรียนครับ อาหารเป็นสิ่งที่ช่วยให้มนุษย์ดำรงชีวิตอยู่ได้ และทำให้ร่างกายเจริญเติบโตขึ้นเป็นลำดับ อาหารแต่ละชนิดมีส่วนประกอบและประโยชน์แตกต่างกัน ดังนั้นในอาหารแต่ละมื้อ เราควรรับประทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่ ในสัดส่วนที่เหมาะสมกับเพศและวัย เพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารครบทั้งหกประเภท ได้แก่ โปรตีน คาร์โบไฮเดรต แร่ธาตุ วิตามิน ไขมัน และน้ำ ถูกต้องตามหลักโภชนาการนะครับ นี่คือตารางความต้องการพลังงานที่ร่างกายควรได้รับในหนึ่งวันนะครับ และนี่คือตารางการจัดอาหารตามปริมาณพลังงานที่ต้องการ